วันนี้มีโอกาสไป Bern นี่คือแม่น้ำที่ผ่านในเมือง Bern ชื่อว่าอาเร ใสมาก บ้านเรือนก็สวย บ้านเรือนก็เก่าแก่ เรามีธุระ ก็เลยได้เข้า Bern เราจำเป็นต้องไปทำพาสไทยใหม่ ซึ่งหมดอายุไปหลายปีแล้ว ตอนนี้ไทยพาสเราสามารถจะทำห้าปีหรือสิบปีก็ได้ ส่วนตัวเราเองนั้นเลือกเป็นสิบปี เพราะจะไปไม่ต้องได้ทำบ่อย นี่ก็คือป้ายรถเมล์ที่คนพากันรอรถเมล์ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง ตรงนี้ก็คือสถานที่ที่ผู้คนเดินช้อปปิ้ง จะมีร้าน souvenir ร้านขายอาหาร มากมาย ตรงนี้ก็คือถนนนาฬิกา ข้างหลังอ่างก็คือเขาเรียกอะไรบ้างล่ะ อ่าง ก็คือหอนาฬิกา ตรงนี้คนทั่วโลก ส่วนมากจะชอบมาเยือน รถเมล์ของที่นี่ เป็นรถราง ใช้ไฟฟ้าในการขนส่ง นี่คือประตู ร้านค้า ตอนนี้